สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพานะครับไปดูรถสวยๆนะที่สำนักนะครับสนราชบุรีนะครับหรือว่าร้านสนอะไหล่แต่งนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมนะครับรถรายละเอียดเก็บงานยังไงนะครับแล้วรายละเอียดเขาใส่แบบไหนนะครับทำไมบางทีนะครับอะไรอ่ะมันอาจจะเงากว่าคนอื่นเขานะครับแล้วก็รายละเอียดน็อตนะครับการปาดชุดสีแล้วก็ detail ต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาขับเจ้าคันนี้ครับเวฟ125นะครับไฟเลี้ยวบังลมคันนี้นะเดี๋ยวนี้เราจะขับจากที่บ้านเรานะครับ <coughs> ที่กรุงเทพนะครับไปราชบุรีเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับจะจบไปน้ำมันเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็จะเป็นลูก57นะครับไม่ชักนะครับก็ขี่เรื่อยๆนะครับชิลๆนะครับแต่อากาศไม่ชิลด้วยนะครับอากาศก็คือจะร้อนมากนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆไปตามดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยว แวะปั๊มแรกก่อนนะครับE85 ค่อนข้างจะหายากนะก็ เดี๋ยว เติมไปก่อนนะครับ เติมไปให้เต็มถังก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีปั๊มไหนมั่ง อันนี้เราก็จะไปทางเส้นบรมนะครับเส้นบรมแล้วก็ตัดเลี้ยวขวาทางนครปฐมนะเพื่อนๆ
เอาไปเสร็จได้200
พอแล้วพี่ ลดแล้ว ถังแรกก็52 บาทนะ สแกนจ่ายครับ รถคันนี้ก็ค่อนข้างขี่ลื่นนะครับคันเร่งเบานะ ขี่ง่ายนะครับ อากาศร้อนมากเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำมันมันเริ่มลง3ขีดนี้ผมก็จะเริ่มหาเติมแล้วนะครับเพราะว่าผมกลัวข้างหน้ามันไม่มี E85 เพราะว่าไม่รู้ว่าปั๊มไหนมันจะมีมั่งนะ ก็เดี๋ยวตรงไหนปั๊มไหนที่มีเราก็จะแวะเติมเลยนะครับ E85 เต็มถังครับ E85 เต็ม ก็ตรงไหนที่มีปั๊มเราก็จะแวะเติมก่อนเลยนะ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ถังแรกเติมไปประมาณ52 บาท ถังนี้น่าจะประมาณ60ประมาณ62เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าขี่ดีนะคันนี้ feeling ขี่ดีมากคันเร่งลื่นช่วงรถขี่ดีรถลื่น คือโอเคเลยนะสำหรับคันนี้สแกนจ่ายครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ก็อีกไม่กี่สิบโลนะก็ถึงกันนะ ปั๊มไหนมี E85 น้ำมันผมลดลงไปสัก 2-3 ขีดผมก็จะเริ่มหาเติมแล้ว ตอนนี้อากาศร้อนมากๆนะเพื่อนๆนะคือร้อนมากอ่ะ ใส่เสื้อคลุมมายังช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็แวะปั๊มหาข้าวกินก่อนนะ เพราะว่าหิวข้าวมาก นี่ก็ ของกินหลายอย่างนะครับ เฮ้ยร้านหมูทอดไม่ขายเลย น่าจะอดกินแล้วแหละกินได้แต่น้ำแหละเพราะว่า ร้านหมูทอดไม่ขายแล้ว แต่ทีเนี้ยจะจอดรถยังไงดีกว่าเพราะว่ามันน่ากลัวมาก ขับรถมีอะไรมาคนเดียวก็ จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะ เราต้องคอยดูรถตลอด เดี๋ยวจอดด้านในกัน ขี่ขึ้นข้างบนแล้ว เราจอดตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องหมุนฝาเก็บไว้ก่อนนะครับ กันเหนียวแต่ว่าปั๊มล่างเนาะ2ตัวเองนะ สามารถแกะออกได้เลย ปลดวาล์วไปได้เลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเข้าเมซอนกันก่อนเพื่อนๆไป นี่เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงร้านสนอะไหล่แต่งแล้วนะครับ เราย้อนเข้ามาตรงนี้ก็จะถึงแล้ว มาง่ายๆนะขับรถจริงๆก็ชั่วโมงหนึ่งอะถ้าขับรถแบบว่าไม่ได้พักนะ แบบตรงมาเลยอย่างเงี้ย นี่นะครับผม ไม่รู้เจ้าของร้านจะตื่นหรือยังนะ เจ้าของร้านตื่นสาย นี่ครับถึงแล้วครับผมสวัสดีครับ ตื่นยัง ตื่นแล้วเหรอนี่นะครับเราก็ถึงนะครับผมร้านสน Racing Shop นะครับเดี๋ยวนี้ไปถามเจ้าของกันนะครับว่ารถทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วรายละเอียดเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไปหาสนเลยครับผม สวัสดีครับก็อยู่กับสนอะไหล่แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผม
คันนี้เป็นชุดสีตัวไหนรถปีอะไรอะไรยังไงครับอาจารย์
เป็นไฟเลี้ยวบังลมนะ เป็นปี 54 หรือว่า 2010 นะ ปีขาวล้วน ปีนี้ก็ปีสุดท้ายนะของบังลม
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับว่าคันนี้จัดเต็มอะไรมาบ้างนะไปดูกันเว็บบังลม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมาเลย อยากรู้ไหน
มีอะไรบ้างรถสวยเลยนะเลี่ยมกิฟ
เลี่ยมไหมเลี่ยมไหม
เลี่ยมมาก ดูรายละเอียดรถดีจัด
เป็นข่าว 54
ขาว54
ครับ
ตรงรุ่นเลย
ใช่
อันนี้ตัวหัวฉีดตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับรถ 54 เลยครับ
โอ้โห เลี่ยมกิฟเลยนะดูรายละเอียดรถดีมาก สวยจัด แล้วอันนี้ทำหมดไปเยอะไหมอาจารย์
ก็ 2-3 หมื่นครับ ราคาที่บอกเมียนะครับ
20,000ราคาบอกเมียแล้วราคาบอกเพื่อน
ใช่ครับ ราคาบอกเพื่อนก็2-3 แสนอยู่นะ
200,000ถึงปะถึงนะ
ถึงแบบเป็นจุกจิกจุกจิกอะครับ
ถึงแล้วนะ โอ้โหรายละเอียดดีมากเลยนะแต่คันนี้นะ แล้วทำไมรถมันเงากว่า แบบว่าพวกรายละเอียดโช้คหน้าดงดุมอะไรเงี้ยมันเงากว่า
เคลือบครับ เราเคลือบ
ปกติ อ๋อ
เบิกแล้วเราก็เคลือบซ้ำครับ
เบิกแล้วเคลือบซ้ำใช่ไหม
ก็คือถ้าของเบิกมาเฉยๆเนี่ย มันก็ feel ไม่ค่อยแววเท่าไหร่ เราก็เคลือบซ้ำ ก็คือร้านไหนถ้าบอกว่าผมทำสีได้เหมือนของเดิมเป๊ะเลยผมไม่ทำนะ ผมขอสวยกว่าของเดิมมาผมทำ
อ๋อแต่ว่าบางคนเขาก็ทำเอาของเดิมไปทำสีใช่ไหมแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะพวก 2K แต่อย่างนี้เราเบิกศูนย์มาสีมันแข็งแรงแล้วไปเคลือบเงาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อมันก็เงากว่าเดิม ก็รายละเอียดรถนี่มาดูนี่ใกล้ๆดูเนี่ยการปาดชุดสีเขาเนียนมากนะเห็นปะเขาเล่นเป็นช่อเป็นแบบว่าพอดีเลยนะ
ครับ ใช่ ก็คือเม็ดปรับที่เราใส่มันเป็นยังไงอะเราก็ดึง
เขาทำมาเหมือนกันตัวโครงตัวเคนี่คือแบบ
ตรง
ตรงเป๊ะเลยนะรายละเอียดก็คือเก็บมาดีมากแล้วก็บางไม้เนี่ยบางคนเนี่ยชอบใส่เป็นไอ้นี่ใช่ไหมไม่ยอมแกะออกถูกปะ
ดึงออกเลยเพื่อนๆ เราต้องโชว์ว่าของเรามันเงา
ถ้าเราไม่ดึงออกนะมันจะเป็นคราบ
ใช่ครับ
สกปรกแบบว่าเราแกะมาปุ๊บเป็นคราบเละเลย
ใช่คาบตรงถุงอะครับบางที
อันนี้แนะนำเพื่อนๆยังไงได้บ้างเนี่ยอย่างพวกไอ้ตรงเนี้ย
บางไม้อันนี้ผมก็เบิกไปเคลือบเหมือนกันครับ
อ๋อเบิกใหม่แกะฟอยล์ออกเคลือบ
ใช่ ผมไปเคลือบซ้ำอีก
ดูเดี๋ยวมันจะคนละแบบเลยนะเวลา
มันแววมาก
เราเช็คของน้ำเดิมมันจะเป็นขนแมวถูกไหมอันนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นขนแมวก็จะเป็นน้อย
ถูกครับ ใช่ครับ ของเดิมมันเหมือนไม่ใช่สีอะมันเหมือนเป็นอะคริลิกนะ
อะคริลิกใช่อะคริลิกเป็นสีดำๆนี่เราไปเคลือบมาอีกทีนึงก็ดูมิติดีกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
ดูดีกว่าเดิมเลยลงรถก็คือเคลือบกงเคลือบแก้วเงาแวบเลยนะ
ใช่ครับ
มุกทองสวยเลย ก็รายละเอียดประมาณนี้เลย พวก อยู่ในโช้คหน้าเนียนกิฟ นี่รายละเอียดนะครับก็กระบอกโช้คนี่ก็คือทำแบบว่าไม่มีหู
ใช่ครับ เป็นแบบเขาเรียกอะไรขาสไลด์ใช่ไหม
ขาสไลด์
ใช่
สวยเลยดูเด่นตัวหนังสือนี่เท่ากันหมดเลยนะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเขาเก็บมาดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เก็บมาดีเลยจานยอดฮิตอยู่แล้วตัวนี้
มีU19 ทีไดตัวนี้
ทีไดนะ ลื่นมาเนี่ยล้อลื่นมาเนี่ย โอ้โห รถเจ้าของสำนักห้องลื่นอยู่แล้วนะ
โอ้ เฟี้ยวเลยครับอาจารย์
รายละเอียดเก็บทุกจุด
มีU19รู้อยู่ชื่อนี้ใครๆก็ใส่กัน
สวยจัดเลยนะรถรายละเอียดดีมากเลยนะ ขอท่ออาจารย์
เป็นไทเทดัดครับ feel เหมือนพวก ญี่ปุ่นนะ
เหมือนพวกท่อ Over Racing ไงนะ
เหมือนพวกโอเวอร์เลซิ่ง ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
รายละเอียดนะ ทำมาดีเลยคาสตาร์ทเป็นของ
KX ครับผม
KX นะครับอุดน้ำมันเครื่องก็เป็นพวกเดโทน่า
ใช่ไอชุดแต่งเดโทน่าก็ใส่ครบเลยปลายเดฝาเดอุดน้ำมันฝาถังอะไรอย่างนี้
ถังเลยนะ
ใช่ครับ
รายละเอียดจุกจิกนี่คือว่ามันหลายบาทมากอันนี้จะเป็นตัดโทนน้ำเงินดำ
ใช่ ใช่ครับ
ตัดโทนน้ำเงินดำนะก็คือคุมโทน
ใช่ครับ แล้วก็มีชุดแต่งที่เป็นโคเคนแล้วก็ใส่เป็นเซ็ตปากกาโคเคนก้าโคเคนไม่โคเคนสลักโคเคน
อ๋อ
เป็นเซ็ตเลย
อ๋อคือเข้าเซตเลยก็คือเป็นธีมดำเลยอะไรเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
สวยเลยนะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะก็จะเป็นพวกคันเกียร์
ครับ
คันสตาร์ทฝั่งนู้นแล้ว อันนี้เป็นคันเกียร์ปีเนียมนอก
ใช่ครับเป็นเคเป็นนอก
สวยเลย
ครับอย่างพวกพักเท้านะอาจารย์เห็นไหม
ยำ
แวบๆอะของเดิมเบิกมามันก็จะด้านๆเราก็ไปเคลือบพวกขาตั้งคู่พวกเหล็กพักเท้าหน้าอะไรเงี้ยมันจะแววเลยที่สำคัญเลยนะทำไมต้องเคลือบแล้วป่ะอาจารย์ของเดิมมาเบิกแป๊บเดียวล้างลงล้างรถสนิมขึ้น
อ๋อ สนิมขึ้นด้านด้วย
ตามตะเข็บใช่ครับอันนี้คือเหมือนกันสนิมไปในตัวเลยแล้วมันสวยด้วย
บางทีด้านด้วยด่างด้วย แล้วสเตย์อย่างเงี้ยจริงๆมันจะแห้งกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ยิงใส่น้ำครับอาจารย์
อ๋อผมว่ามัน
ของเดิมมันจะเป็นแบบกระดำกระด้างหน่อยเนาะนุ่ม
เวลาไปมือเราไปโดนหรือว่าทำรถมือเลอะๆไปจับ
มันเช็ดไม่ค่อยออก
มันก็จะฝังเข้าไปนะอย่างนี้ก็เช็ดออกนะ
จริงจริงครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำมาดีเลยนะรายละเอียดจุกจิก แล้วก็เนี่ยไอ เนี่ยน็อตเนี่ยบางทีผมเห็นหลายคันนะเขาทำมาก็น็อตมันชอบเกินนะ
จริงครับอาจารย์ตรงนี้มันเลยเราก็ปรับมันให้มันเลย
อ๋อนี่รายละเอียดเขาดีมากนะเขาตัด
ใช่อาจารย์ไม่ใช่แล้วผมเก็บลายหัวน็อตด้วยเห็นไหม
เนี่ ยเขาตัดน็อตเสร็จปุ๊บนะแล้วเขาก็
จี้ลาย
กึงจี้ลายนะครับกึงจี้ลายโอ้โห
อันนี้คือท้ายน็อตปกติเราจะกึงแต่หัวน็อตใช่ไหม
เนี่ยครับ
อันนี้คือท้ายน็อตมันหันขึ้นมา
คือบางคนอาจไม่รู้นะครับ รายละเอียดจุกจิกอย่างเงี้ยคือเขาเก็บกันทุกเม็ดนะน็อตนี่เขาไม่เกินแบบว่าไม่เกินขึ้นมาเลยนะครับแต่ละตัวเนี่ยคือเขาเก็บทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วก็บางทีมันเขาอาจถามว่าเราทำรถค่าแรงสูง รายละเอียดเราดูให้ทุกเม็ด
ใช่ครับ
นะยันใต้เบาะบางโซ่รายละเอียดจุกจิกคือเขาเก็บหมดนะพวกนี้นะดูงานปาดชุดสีโช้คหลังดิเนี่ยเห็นนะเป็นฉากขึ้นมา
มันจะไม่เหลี่ยมอ่ะ
ตัดโค้งไม่เหลี่ยมมันจะเป็นมิติแบบมนสวยอ่ะดูดีมากนะครับอย่างการปาดชุดสีนะของร้านสนคือผมก็ติดตามมาอยู่แล้วนะเรื่องการปาดชุดสีนะครับก็ติดตามมาอยู่เนียน
ใช่ครับ ครับ อาจารย์อันนี้เบเบเลยนี่อันนี้คนชอบไปทำสีกันใช่ไหมแข้ง
อืม
อันนี้เบิกมาอย่าไปใส่นะเพื่อนๆ
อืม
ต้องไปทำเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไม่งั้นอันนี้มันกลายเป็นเทาไปเลยถ้าอันนี้ไปทำนะต้องทำเหมือนกัน
ถูกต้องอันนี้ก็จะกลายเป็นสีมันจะอ่อนไปเลย
ใช่
อันนี้ก็คือทำมาเหมือนกันหมด
ดูกลมกลืนกันเลยดูเหมือนเป็นเซตของมัน
ดูเนียนจับหลังว่ะ
อันแววเลย กับหลังที่สำคัญนะเป็นตัวโชว์สีบอลเลยเพราะมันแหงนขึ้น เม็ดเม็ดอะไรนี่ต้องเอาให้ชัด
แต่จับหลังเบิกมาจริงๆมันไม่ค่อยเงาแบบนี้นะมันจะแห้งๆหน่อยนะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
สีพาโคจะแห้งๆหน่อยเดี๋ยวไปดูใต้เบาะ ใต้เบาะนี่คือแบบ ผมดูแล้วแบบโอ้โหกิฟ
มันแตกนะเงาเงี้ยจริงแสงมันแยงตา
เหรอ โอ้โห แวบจัดเลยดิ ชุดดงชุดเดย์ครบอ๋อไอ้นี่ฝาปิดปั๊มติ๊กก็เก็บงานทำสีมาเหมือนกัน
ถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกับฝาครอบสเตอร์หน้าเลยครับ ถ้าไม่ทำนะมันก็จะแบบเทาๆเหมือนกัน
นี่สวยเลยทำมาเป็นเซ็ตน้ำเงินดำเหมือนกันหมดเลย
ใช่น็อตเนิร์ดเราเก็บหมด จุกจิกจุกจิกน็อตแบตสติ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยคำเตือนต่างๆนะครับ
มีครบนะครับ
เกี่ยวหมวกชุบพับเบาะชุบ
รายละเอียดจุกจิก เขาเก็บมาดีมากนี่นะครับเกี่ยวหมวกชุบพับเบาะชุบ
ใช่
ก็อยู่ใต้เบาะบางคนอาจมองไม่เห็น
นี่ ใช่แล้วก็น็อตตรงนี้อาจารย์บางคนใส่ยาวไปนี่เราใส่แค่10 มิลก็พอนะไม่งั้นมันเลยมาแทงตรงนี้
อ๋อ นี่นะครับก็จะเจอบ่อยนะตรงนี้ที่จะเกินนะ
ที่แบบน็อตมันยาวแล้วแบบใส่ทะลุเข้ามา
ใช่อันนี้ไม่ทะลุเลยนะ
ใช่ครับ
พอดีเลย เป็นไงรายละเอียดจุกจิกนี่คือเขาใส่ใจดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงรถถังน้ำมัน
ต้องแววหมดเลย
เก็บหมดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
คนดีๆเขาไม่ค่อยทำนะอาจารย์
เนี่ยจุกจิกอย่างเงี้ยบางคนก็มองข้ามอุดเนี่ยอันนี้เรื่องง่ายๆเลย
สำคัญนะ
เนี่ยรถที่เก็บมันต้องครบเนี่ยอุด รูใส่โช้คอุดโช้คเนี่ย
อุดข้างบนนี่นะ
ถูกต้องครับ
นี่อุดโช้คนะถ้าเป็นหัวฉีดมันก็จะไม่มี
ถูกต้อง
โล่งมาก็ต้องมียางอุดไว้นะแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วมั้งไอ้คาบูส่วนมากหัวฉีดหมดแล้วนะคนนี้ทำนะ
ใช่ ใช่ครับจับอุดให้หมดเลยมันดูเรียบร้อย
เนี่ย จุกจิกเนี่ยเรียบร้อยสวยงามเลยนะ
ใช่ครับ
สองตัวนี้เต็มที่100 กว่าบาทเอง
จริง
100 120 ประมาณนี้ไม่เกินนี้
ใช่แต่บางคนชอบมองข้ามไปมองจุดใหญ่ๆผมแบบ
อ๋อ
อาจารย์นี่
ครับ
กิฟ
เลยที่ส่วนมากจะเกินกันเยอะ
กิฟชุบ
โอ้ยกิฟยัง
กิฟเบิร์กสีดำสนิมขึ้นโครเมียมเลย
อ๋อ เออเว้ย ดีว่ะอาจารย์ดูดิครับเนี่ยพวกน็อต ข้างในบังลมนะเขาก็ยังเก็บนะครับเป็นสเตนเลสนะครับเป็นน็อตเลส
ครับ ยางพวกนี้ก็ใส่ไปให้มันถูกต้องมะกงมะกอง
นี่เป็นไง ยาหม้อกรองนะครับใส่ครบหมดกิฟลงกิฟล็อกเนี่ยจุกจิกรายละเอียดเนี่ยไอ้พวกนี้มัน5 บาท 10 บาทเองนะไอ้พวกกิฟชุดไอ้กิฟล็อกอะไรอย่างเงี้ยไม่แพงนะเพื่อนนะ
ใช่ ใช่
เนี่ยครับรายละเอียดที่เขาเก็บ
รถไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยก็เก็บไป
อ๋อน็อตไฟเลี้ยวเขาก็กึ่งเก็บมาด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเว้ยเนียนจริงเว้ยแล้วด้านหลังได้เก็บว่าอาจารย์ น็อตไฟท้าย
ลองดูก่อนนะ
โอ้โห
ลองดูก่อนดีกว่า
ทุกเม็ดจริงๆอันนี้
แล้วก็สำคัญเลยอันนี้บังลมนะ เพื่อนๆลองไปสังเกตรถตัวเองไอ้ตรงเนี้ย มันชอบลอย
มันชอบลอยถูกต้อง
มันมีวิธีทำ
อันนี้
แต่คนทำไม่อยู่ผมบอกไม่ได้
อ๋อคนทำให้อยู่
มาทำงานสาย
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวไว้อัดคลิปให้ดูแล้วกันนะ
วันนี้เป็นวันหยุดด้วย นะดูเดี๋ยวบางทรงบางโซ่นะครับเขาปาดหลบซ่อนสวยนะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแค่ปาดให้มันหลบพอดีนะ มันจะเป็นพวกดุมหลังนะเนี่ยรายละเอียดดุมหลังนะครับเคลือบเงาสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ครับเคลือบทุกชิ้นเลยอันไหนที่เป็นสีบอลจัดการเคลือบหมด
บางโซ่นี่เขาก็เคลือบหมดเลยนะ
ใช่ครับบางโซ่อาร์มเนี่ยเคลือบให้มันเป็นโทนเดียวกันนะ เม็ดนี่ขึ้นง่ายเลยอันนี้ตะกร้า บางคนเบิกมาเสียบไปเลยผมไปเคลือบซ้ำอีก
ออกเคลือบตะกร้าด้วยนะ
มันดำอันนี้มันดำแบบดำดำเลย ของเดิมมันจะแบบดำด้านๆนี่เราเบิกไปเคลือบอีกให้มันแววให้มันดำขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับ นี่นะครับรายละเอียด
ตะกร้านี่อย่ามองข้ามนะมันเป็นชิ้นใหญ่มากนะในรถอ่ะมันดูแววนะ
ใช่ใช่ใช่
ตะกร้าเป็นของที่ใหญ่
ไว้มองเนี่ยดูครับเนี่ยเพื่อนๆมองตรงช่วงเนี้ยนะมันจะเงากว่าเดิมปกตินะครับ
ไปเคลือบ
มันจะเงากว่า ดูรายละเอียดเขาเก็บดีมากนะอุ้ยนี่ไงบูทรองตะกร้าเขาก็เก็บนะครับเนี่ยรายละเอียดจุกจิกนะ ถือว่าเขาเก็บดีมากนะครับผม สนเลสซิ่ง ดีจัดเลยนี่เขาท้อผมชอบมากเลยนะเขาว่ามันดูดีอ่ะ
นี่ด้วยอาจารย์
อ๋อ
ขาเบรก
ขาเบรกเวิร์กมาก็ชุบเงาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่สุด ไปชุบใหม่ ให้มันเงากว่าเดิม แบบเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ยของเบิกมามันก็ชุบมาเหมือนชุบแต่แบบไม่ค่อยจะ
อันนี้ ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีอะใช่
มันดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะ
ใช่อันนี้คือมันแววจัดเลย เนี่ยตรงไหนเป็นรูแล้วก็อุดตรงนี้เป็นรูหูจับท่อเก่า
เนี่ย เนี่ย นี่นะ นี่ครับ
นี่ แล้วก็หาอะไรอุดซะ
เป็นไงรายละเอียดเขาเก็บมาดีมากเพื่อนๆ
ตรงนี้หูจับท่อแล้วก็อุดรูไป
นี่ครับแกงขาตั้งโค้งขาตั้งคู่
เนี่ยข้างในโครงเครื่องติดติ๊กเกอร์ให้ครบ
วงเดือนชุบเงาสวยมากนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนโค้ง
สต็อปเบรกสต็อปเบรกเลสอะไรอย่างงี้
นี่นะครับสต็อปเบรกเลน เก็บดีมากนะครับ ข้างลงข้างล่างก็เก็บมาสวยเลย นี่ครับ ใต้ล่างเขาเก็บมาดีมากเลย สุด รายละเอียดดีจัดคันนี้
เบี้ยวนะตีเพิ่มมาให้มันสูงขึ้น เพื่อที่มันช่วยในการลบไอ้ตรงนี้ด้วยขาดำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีบางทีมันชิดกันเกินไป
อันนี้เป็นลูกเบี้ยวเลสนะแล้วก็กึ่งบูทตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับลูกเบี้ยวมันจะยาวกว่าเดิม
ใช่ครับไม่งั้นนะมันจะติดไอ้คันดำเนาะแล้วก็ทำให้เหล็กเบรกหลังมันโกง
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้มันเสียดสีกันมันเบียดกัน
ราคาอะไรอย่างนี้พอบอกได้ไหมอาจารย์
ได้ครับเป็นราคาตลาดเลยปกติบอกได้หมดเลยฝาเดย์ประมาณ 2,000 ครับเพื่อน
ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับฝาเดย์โทน่า
สวยจัดแล้วก็ประกับครับ
ประกาศก็ 3,500
ประกับ 3,500 แล้วพวก
ก้าน 3,500
ก้าน 3,500
เม็ดก็พันต้นๆ 1,300 อะไรเงี้ยครับ
เมคโคเคนเนาะก็จะเป็นเซตของเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ปลายแฮนเดย์
ไปแฮนด์เลยก็ 2,500 ครับ
ปลายแฮนเดย์ 2,500 บาท
ปั๊มโมโลโก้แดงก็ 22,000 ประมาณนี้
22,000นะ ตัวนี้สีเข้มไหมอู้สีเข้มด้วยนะเนี่ย สีเข้มราคาพุ่งจัดเลยนะอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วไร้ลมตัวไหนครับอาจารย์
ไล่ลมอันนี้เป็นของพี่คม ประมาณ 2,000
2,000 ปั๊มล่างอาจารย์
ปั๊มล่างอันนี้ได้มือสองมานะ 40,000 เป็นด้วง GP เพราะมันหายากมีสลักทองด้วย
อ๋อเป็นด้วง GP สลักทองนั้นเพื่อนตัวนี้ไม่ให้ด้วงแบบว่าเป็นสลักอยู่นะเป็นสลักทองจะเป็นตัว GP จะแพงกว่านะ
ใช่ครับ
ว้าวอาจารย์
วาตัวนี้ 20,000 ครับ
ว้าว 20,000นะครับสตาร์บัคได้มือสองมาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อหัวเนี่ยที่ผมบอกเห็นไหม รายละเอียดเนี่ยตัว ไอ้โลโก้มันจะเท่ากันหมด
แล้วตัวนี้ผมโดนใจกระจายมาสีมันใกล้ๆกันกับปั๊ม
อ๋อจานมียูนะสีมันใกล้กันนะ
ทีใจ
จานฮีได้กี่บาทครับจาน
7,500 ครับ
7,500 บาท
แล้วเราก็ไปทำแผ่นทำขามา
สวยนะ ชุดแผ่นชุดขาแปลงแพงไหมอาจารย์
ก็ ขายประมาณ 2,500 นะ แผ่นก็ประมาณ 2,500 เหมือนกันนะแต่เราต้องไปทำไปควักดุมด้วย
5,000 นะ อ๋อล้วง
ดุมข้างในเนี่ยอาจารย์
ดุมอีก อ๋อแผ่นนี้ก็เป็นแบบลายสามมิติ
อ่ะอันนี้รายละเอียดน็อตนี่จะไปเกินเพื่อนๆ
เห็นปะน็อตเขาไม่เกินนะครับน็อตจงน็อตจานไม่มีเกินนะแล้วก็
น็อตจับจาน ให้มันทะลุ
นี่ครับพวกดงดุมหลังนะน็อตตรงดุมหลังก็ไม่มีเกินนะ คือเขาเก็บรายละเอียดมาดีมากเล็กๆน้อยๆนะครับผมพวกนี้
ใช่
นี่เลยแล้วล้ออาจารย์
ล้อก็เป็นสายฟ้าอันนี้เป็นตัวเหมือนนะ
แพงไหมครับ
2,800ครับ
2,800ที่ร้านมีขายเลยใช่ไหมอาจารย์
มีครับ
อ่ะมาดูกันต่อคอท่อแพงไหมอาจารย์
คอท่อทำมา4,500
คอท่อ 4,500 บาท
แล้วก็มีปลาย ก็น่าจะ4,800นะเบิกมาปลายดำ
อ๋อปลายดำแท้เลย
ปลายดำแท้ ใช่ครับเบิกไปทำ
อ๋อนี่เบิกท่อดำแท้โอ้ท่อก็หมื่นนะ
เพราะว่าไอ้รถลายนี้ต้องท่อดำไง
ใช่ตรงรุ่นมันนะ ท่อกับคอนี่ก็จะหมื่นนะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
อีกนิดเดียวหมื่นเลยนะ คาตานะครับ
คันตา KX ก็ประมาณ5,000
5,000 บาท
ใช่ครับ
นี่แต่ใช้งานไม่ได้นะใส่สวยงามเดียว
ใส่ซับมาอย่างเดียวเลยครับ
แล้วอุดน้ำมันเครื่องเดย์ครับ
2,000ครับ
2,000 บาทนะครับอุดน้ำมันเครื่องเดย์ พักเท้าอาจารย์
พักเท้าอันนี้เป็น หัวค้อนยาวนะ
หัวค้อนยาวไทอัม
5,000 ตอนนั้นนะ
นะครับประมาณนี้ก็แปลงลั่นเลยนะ โอ้โหแทบแตก โชคหลังอ่ะอาจารย์
โช้คหลังผมเบิกมา58,000ตอนนั้นนะแล้วก็มีเอาเบิกมามันเป็นสปริงที่นะ
ครับ
ไปทำสปริงห้างอีก2,500
สปริงนี่มาเรียบร้อยนะ
ใช่ครับผม พร้อมสับพร้อมโยก
ดูงานรายละเอียดเขาปาดสีดิ สวยมาก
แล้วก็ช่วงหลังก็จะเป็นมีพวกขาหมาเนอะ ขาหมาก็จะ5,000
นี่นะครับบางคนว่าทำไมมันเหมือนขาหมาว่าขามันโก่งมันขาหมาครับ
ใช่ครับ
คนก็ตั้งชื่อเรียกกันไปนะ
มันลิงขาหมา
ประมาณ 5,000 นะอันนี้
อ๋อก็มีคันเกียร์มัน4,000นะ
ดีมาก
ได้อยู่
อ๋อคันเกียร์นี้ 4,000 บาท แล้วยางพักเท้าหน้าอาจารย์
อันนี้เป็นคาจิม่านะ800
สวยนะ
สวยสวยครับคาจิม่าใช่ครับแล้วมันต้องเซ็ตน้ำมันอะไรข้างในใหม่ด้วยไง
อ๋อแล้วก็คร่าวๆ SD ก็ตลาดหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
15,000 16,000 17,000แล้วแต่สภาพนะ
ใช่
นี่นะ ดีประมาณนี้ แล้วก็ฝาถังเดย์อาจารย์
ฝาถังเดย์ก็4,000ครับ
ฝาถังเดย์ 4,000 พร้อมแปลงเรียบร้อยใส่เวฟไปเลย
เรียบร้อยใช่ครับฝาถังแท้ข้างใน
โอ้ชอบมากข้างในเขาเนียนมากนะครับ
โค้งนี่เห็นไหมต้องทำนะเพื่อน
โครงก็ใหม่ ตอนนี้แล้วถ้าสนใจอยากทำรถนะครับติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
สนอะไหล่แต่งครับแฟนเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่า TikTok ก็ได้
ครับ
สนอะไหล่แต่งเหมือนกันนะอยู่ราชบุรีครับ
ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมแล้วเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ 098-259-7975 ครับ
นี่นะครับใครอยากจัดสภาพก็ ติดต่อร้านสนอะไหล่แต่งได้นะครับ
ครับก็คือรถผมเป็นยังไงอะรถเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนั้นตามคันนี้เลย ปล่อยทุกเม็ดอยู่แล้ว
เนียนจัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะเครื่องมือที่เขาใช้ก็คือเขาใช้ของดีนะ
จริงอาจารย์
เนี่ย โอ้โหผมชอบเครื่องมือมากเลย
คือเครื่องมือมันดีใช่ป่ะแล้วก็บวกกับฝีมือของเราอ่ะงานมันดีแน่นอน
โอ้โหดูเด็ดแต่ละอย่าง หกเหลี่ยม snap on อย่างนี้นะ
ครับ
กุญแจเวล่านะครับ
คือเหลี่ยมพวกนี้อาจารย์
กุญแจบนมิวอกกี้
เหลี่ยมมันดีอาจารย์เวลาไขนงไขน็อตอะไรเงี้ยโอกาสที่มันปิ้นมันน้อย
อ๋อ
จริง
ดีเลยนะเนี่ย
อันนี้สำคัญ
หกเหลี่ยมเวล่านะโอ้โหมันมีนี่นะ
ใช่เขาเรียกว่าเหมือนตัวล็อกไม่ให้หลุด
มันตัวล็อกไม่ให้หลุดนะประมาณนี้ ดูบล็อกมิวอกกี้เวล่าดูเขาใช้นะครับประแจปอนเวล่าก็แกะโอ้โหมีหมดเลยนะ1 ทับ 4 3 ทับ 8 1 ทับ 2 ครบเลย
ใช่ครับ
นี่เราก็บ้าเครื่องมือเหมือนกันเนี่ย
<laughs> พอตัวครับ
ดูเด็
พอก็พอคนไทยอ่ะ
มิว ดีวอโอ้โห หมดเยอะไหม
พอใช้ได้มั้ยไม่อยากคิดดีว่า
พอใช้ได้
จำไม่ได้แล้ว
ขอบคุณสนอะไหล่แต่งมากนะครับวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์
ยินดี
TT นะเอามอบให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
TT Nano Wax นะครับเป็นตัวเคลือบเงานะครับสามารถ
เครื่องมาพวกชุดสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถเช็ดชุดสีได้อะไรได้
แจ๋วเลยครับ
นะครับอันนี้ก็1ชุดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสเปรย์แว็ก
ขอบคุณมากครับ ครับอันนี้ไว้ทำอะไรอาจารย์
นะครับ อันนี้เอาไว้พวกเคลือบคอนโซลนะครับเคลือบยงเคลือบยางใช้ได้หมดนะครับอันนี้1ขวด
แจ๋วเลยครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น TT ซุปเคลียร์นะเอาไว้ล้างพวกคราบสกปรกนะอย่างพวกล้างอะไหล่ล้างอะไรเงี้ยมันจะไม่ด่าง
ไอ้พวกล้อนี่ล้างได้ไหมครับพวกเลอะทรายอะไรพวกเนี้ย
พวกล้อนี่ล้างได้เลย สบายนะครับแล้วก็โดนพวกอะไหล่รถพวกอะไรเงี้ยสีจะไม่ด่างถ้าเป็นพวกน้ำยาล้างเครื่องล้างอะไรมันจะด่าง
โหแจ๋วเลยครับ โหดีเลยเพราะบางทีผมเคยเจอเคสไปล้างเนี่ยมันด่างเลยน้ำยามันแรงไป
นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับสามารถล้างอะไหล่ได้โดนทุกสีสีไม่กัดนะครับอันนี้ก็อีก1ขวดนะครับก็ขอบคุณสนอะไหล่แต่งมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ ได้ครับยินดีครับผม
เดี๋ยวต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะไปรีวิวร้านไหนนะครับเดี๋ยวเตรียมชมกันดูนะครับผมก็จะหารถสวยๆรายละเอียดดีๆมาให้เพื่อนๆชมนะครับยังไงวันนี้นะครับขอขอบคุณสนอะไหล่แต่งมากนะครับขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ